สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห บูรณะสระเก่าครับ ให้เป็นสระใหม่ในพริบตา โอ้โหเนียนจัดเลยครับ สระเก่านี้สภาพนี้ดูไม่ได้ครับตอนนี้บูรณะใหม่เรียบร้อยครับ เอาลงจากพื้นเดิมนี้สองเมตรครับ ประมาณนั้น ก็จะประมาณนี้เลยครับ งานเนียนเลยครับจานเต้ย มีท่านผู้ชม สองสามคนนั่งชมครับ นี่ก็จะเข้ามุมแล้วครับจะเก็บสระแล้วแล้วก็ขึ้นไปเกี่ยข้างบนครับ ตรงนี้เราก็ทำเบิร์มไว้ให้ครับ ทำเบิร์มข้างนี้แต่ทางนู้นไม่ได้ทำครับ ทำเบิร์มข้างนี้แล้วก็ข้างนู้นครับทางนู้น ทำเบิร์มสองทางครับ โอ้ คอยดินขึ้นสูงจัดเลยจานเต้ย เดี๋ยวพามาดูครับเดินดูบ่อหน่อย อันนี้สระเก่าก็ประมาณนี้ครับ น่าจะถูกใจ เอฟ ซี หลายๆคนนะ เนียนเหมือนเดิมครับเนียนเหมือนเดิม ขูดให้เนียนเหมือนเดิมครับพี่น้อง โอ้ สวยงามเลยครับผม ตรงนี้ป่าตรงนี้แกก็ไม่เอาออกนะป่าข้างคูสะ มันจะเป็นต้นยูคาต้นอะไรหลายๆต้นครับ พามาดูอุ้ยตรงนี้มันจะหักแล้วบอก มันแตก <laughs> มันบอยู่เลยเนาะ มันแตกแล้ว เฮ้ยทำไมทางนั้น มันร้าวแล้วครับ ไม่อยู่ครับ พามาดูทางนี้ มันจะพังแล้วนะ โอ้ทำมาสวยๆแล้วเนาะ เดี๋ยวพามาดู โอ้มันแตกแล้วอ่ะดินตรงนี้มันหนักเกิน มันลงแล้ว โอ้สาปั้นสวยๆเลย บวมแล้วครับบวมเป่งแล้วครับ <laughs> โอ้ ไม่อยู่ครับพี่น้องทำไงดี ลงเรื่อยๆแล้วอะ ธรรมดาครับดินตรงนี้มันหนักครับ อุ้มไว้หนักจัด พลอยขึ้นมา มีแต่ขี้โคลนครับก็เลยเอาขี้โคลนมาปั้น ก็แห้งๆแล้วก็ขี้โคลนแหละแต่มันไม่อยู่ แก้ไขยังไงดีจันเต้ย เจอเหตุการณ์แบบนี้ ไม่รู้ว่าแก้ไขได้หรือเปล่า สไลด์ลงมาแล้วอ่ะ มันจะลงมาหมดไหมเนี่ย ไม่อยู่ครับดูทรงน่าจะไหลลงมาหมดเลยนะเนี่ย น่าจะไหลลงมาหมดเลย เนี่ยเริ่มเริ่มกลางๆตรงเนี้ยเริ่มไปแล้วครับ ทำไงดีเนี่ย จันเต้ยจะแก้ไขแบบไหนเนี่ย เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ แล้วมันจะขึ้นมาบนนี้ได้ไหมเนี่ยมีแต่ขี้เลน โอ้สาเก็บให้สวยๆแล้ว ธรรมดาครับดินมันหนัก มันจะหักจากตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วก็ลงมาเนี่ย โคลนมันหนักด้วย ไหลแล้ว <laughs> ไหลแล้วพี่เตยเอ้ย เฮ้ย เอ้ยมันไหลลงมาหมดเลย คือว่าไหลลงเรื่อยๆแล้วครับ โอ้โห จะต้องทอยใหม่ หรือยังไง ถ้าทอยใหม่นี้แมคโครจะยืนยังไงเนี่ย มันลงมาหมดเลยนะเนี่ย ดูอะ โอ้ยากนะครับแบบนี้ ลงมาหมดเลย <laughs> งานเข้าครับ ไม่อยู่จริงๆครับ พลาดเลยลงมาเหมือนเดิม วัตล่าว่าว่าพี่น้อง ฝนก็จะมาครับ เออตอนตะเกียสวยๆเลย ฝนมาแล้วลูกพี่ <laughs> อ่าเดี๋ยวจานเต้ยจะแก้ไขแบบไหนครับผมอยากรู้เหมือนกัน โอ้ยฝนมาแล้วเว้ย จานเต้ยนี่เครียดเลยครับ <laughs> เจอแบบนี้ครับ โอ้ยสามาได้สวยๆแล้ว สวยงามแล้วอ่ะตะเกีย ไม่รู้จะยืนบนนี้ได้หรือเปล่าฝนก็มาแล้วครับ ก็หน้าฝนเนาะทำไงได้ มาก็เป็นเรื่องปกติครับ ห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้หรอก ไปเจอกันคลิปหน้าครับ มาแรงนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวให้จัดเต้ยทำแข่งกับฝนหน่อยไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ